Record เอาใหม่นะครับ ขอโทษนะ
ลืมอะไรวะ
ลืมเลย <laughs> ลืม record ครับ วัฒนธรรมไทยนะครับ ก็คือสิ่งที่แสดงความเจริญแก่หมู่คณะ เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนไทย เป็นเอกลักษณ์ อย่าขีดนะครับ นนทการ อย่าขีดนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมานะครับ ประเภทของวัฒนธรรมไทยครับ มาดูกันวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยนะ ก็ มีแป๊บหนึ่งนะ วัฒนธรรมไทยมีวัฒนธรรมทางภาษาและวัฒนธรรมทางวัตถุนะครับ วัฒนธรรมทางภาษาเนี่ย คนไทยมีภาษาไทยเป็นของตนเองครับ เรามีการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยตั้งแต่ปี 1826 ตามศิลาจารึกหลักที่ 1 ของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ แล้วก็มีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็มีการนำภาษา สันสกฤตและบาลีนะครับ มาผสมปะปนกันครับ จนกลายเป็นภาษาไทยที่เป็นเอกลักษณ์เป็นภาษาเดียวของโลกนั่นเองนะครับ ส่วนภาษานิยมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินิยมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีบางส่วนเป็นภาษาจีนนะครับ ทางวัฒนธรรมเนี่ยเกิดจากภูมิปัญญาครับของบรรพบุรุษ นะครับบรรพบุรุษนะที่สืบทอดต่อกันมานะครับ <coughs> ภาษาไทยครับ พยัญชนะมีทั้งหมดกี่ตัวครับนักเรียนภาษาไทย
44 ตัว
ตัว
44 ตัว
ตัวครับ44ตัวนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมของไทยครับ อันนี้เรียกว่าวัดร่องขุ่น อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นวัดของอาจารย์เฉลิมชัยเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ ประเทศจีนเนี่ยได้ก๊อปปี้แบบเนี้ยนะครับ รูปแบบเนี้ยเอาไปสร้างครับ นะสร้างที่ประเทศจีน แต่สร้างยังไงก็ไม่เหมือนครับ เพราะมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านในวัดเนี่ยไอ้ตรงด้านข้างตรงนี้ครับนักเรียนดูนะเผื่อบางคนยังไม่เคยไป ตรงเนี้ยครับ ตรงแอ่งน้ำตรงเนี้ย มันจะเป็นมือคนขึ้นมาครับ เปรียบเสมือนนรกครับ พอข้ามสะพานนรกใต้เนี่ยเป็นนรกปุ๊บข้ามสะพานปุ๊บในโบสถ์ บนหลังคาด้านบนด้านในนะครับ หลังคาด้านในจะเป็นรูปดาวครับ เปรียบเสมือนจักรวาลนะครับครอบจักรวาล
อุ้ย กำลังบอกเลยว่าลามันขึ้น
วัฒนธรรมทางจิตใจครับเกี่ยวกับความคิดและความเชื่อต่อศาสนานะครับ
ไว้ กิน
เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
แล้วทำไมไอ้กล่องพัสดุแม่มันเป็นลาย
นะครับ วัฒนธรรมทางประเพณีนักเรียนปิดเสียงนะครับ ใครที่กำลังคุยอยู่นะคุณครูจะปิดนะ วัฒนธรรมทางประเพณีครับ เป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมานะครับ ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัตินั่นเอง ประเพณีในประเทศไทยเราโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ อย่างลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์นะครับ ประเพณี วิ่งควายนะครับชลบุรีนะประเพณีแข่งเรือ ประเพณีแห่องค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ <coughs> ต่อไปครับ ศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาพุทธ นะศาสนาพุทธเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับของเราชาวพุทธนะ ประเพณีลอยกระทง นะครับมีความเชื่อว่าเป็นการบูชาพระแม่คงคานะครับ วัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตครับมีอะไรบ้าง พระพุทธศาสนาครับหรือว่า Buddhism นะครับคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธการดำเนินชีวิตเนี่ยจึงเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะอย่างเช่น คนเราเวลาเราจะมีงานอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเกิดเหตุการณ์ร้ายๆอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่น ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมันไม่ดีเลยมันไม่เจริญรุ่งเรืองเขาก็จะนิยมทำบุญบริษัททำบุญโรงงานนะครับหรือว่าเกิดเหตุร้ายมีคนตายนะครับก็จะทำบุญทำสังฆทานกัน นะก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อของคนไทยตั้งแต่ในสมัยโบราณนะครับ ต่อไปครับภาษาไทยครับ Thai language นะครับประเทศไทยมีภาษาเป็นของตนเองครับคือภาษาไทยและมีภาษาท้องถิ่น ภาษาท้องถิ่นเรียกว่า local language นะครับแตกต่างกันตามภูมิภาคนะครับเพราะว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ย จะมีภาษาไทยที่ต่างกันอย่างเช่นอีสาน นะครับ พูดก็แปลว่าว่าวนั่นเองนะหรือภาษาอีสานนะครับคนอีสานแซ่บบออร่อยไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเป็น คนเหนือ คือเจ้านะครับฮักนะฮูบอเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยภาษาอีสาน นะครับอย่าง ภาคตะวันออกของอย่างเราเนี่ยภาคตะวันออกเนี่ยกับภาคกลางจะ พูดคล้ายคลึงกันนะครับเรียกว่าภาษาเรียกว่า ภาษาของคนภาคกลางนั่นเองนะครับ มารยาทครับ คนไทยถูกปลูกฝังมารยาทที่ดีนะครับเช่นการถ่อมตัวนะครับการถ่อมตนการเคารพผู้ใหญ่การยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นไมตรีนะครับนี่อย่างภาพอันนี้ครับเห็นไหมกราบสวยนี่ครับ นี่ก็คือลักษณะ สำคัญเลยของคนไทยในการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเรามักจะเจอในละครนะมักจะเจอในละครอย่างช่อง 7 จากวงเนี้ยครับหรือละครช่อง 3ที่เป็นเกี่ยวกับหนังเก่าโบราณอะไรเงี้ยครับมักจะแต่งกายไทยไหว้แบบไทยอะไรเงี้ยครับ ต่อไปครับอาชีพเกษตรกรรมนะครับ นะอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่คนไทยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพนี้นะแล้วก็คนที่จะ นิยมนะครับในเรื่องของการทำนาการปลูกข้าวเนี่ยก็จะเป็นของคนภาคกลางเพราะภาคกลางเนี่ยมีดินที่ดีที่สุดในประเทศไทย และดินของภาคกลางเนี่ย จะเป็นดินที่มีลักษณะมีแร่ธาตุมากเพราะว่ามีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา การไหลของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็คือการที่พัดพาเอาแร่ธาตุนะครับต่างๆดินตะกอนต่างๆเนี่ยเอามาสะสมไว้ทำให้ภาคกลางเนี่ยมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับจึงเหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับทำให้เกิด ภูมิปัญญาทำให้เกิดประเพณีนะครับอย่างอันนี้ครับเราเรียกว่าประเพณีทำขวัญข้าวนะครับเพราะเชื่อว่า เป็นการบูชาพระแม่โพธิ์ศกซึ่งเป็นผู้ที่ เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของการทำนาการปลูกข้าวนั่นเองครับ ศิลปะครับศิลปกรรมแขนงต่างๆนะครับ ก็คือวัฒนธรรมที่มี การสร้างสรรค์นะครับเป็นเอกลักษณ์เช่นสถาปัตยกรรมจิตรกรรมวรรณกรรมและนาฏศิลป์นะครับจะบอกให้นะครับว่า อันเนี้ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่ชาวต่างชาติ ชื่นชอบมากๆนะครับ ชุดผ้าไหมของคนไทยนะครับ การสวมชฎานะครับอันนี้แล้วก็การแต่งกายแบบไทยๆนะครับคนไทยที่อยู่ต่างชาติเนี่ยนะครับนิยมจะมาเอามาใส่กัน นะครับเขาก็จะนัดกันเนาะเป็นกลุ่มคนไทยที่อยู่ใน อเมริกาเป็นกลุ่มคนไทยที่อยู่ในลอนดอนอังกฤษนะครับเป็นกลุ่มคนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียก็จะมีการนัดคุยกันทานอาหารกัน แต่งชุดไทยอะไรเงี้ยครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมนั่นเองครับ นาฏศิลป์นะ คุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับเรามาดูกันนะครับว่า มันมีคุณค่าและความสำคัญอย่างไรนะครับเป้าหมายในการใช้ชีวิตครับในปัจจุบันเนี่ย เป็นอุดมการณ์เป็นค่านิยมครับนะเป็นสิ่งที่กำหนดของพฤติกรรมครับนะเนี่ยอย่างนี้ครับเห็นไหมมีการไหว้นะครับเป็นวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตนะในเรื่องของการไหว้มีมารยาทนะครับเราเป็นเด็กเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะรักใคร่นะครับผู้ใหญ่ก็จะรักใคร่เรานั่นเอง ต่อเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ควบคุมสังคมนะครับเป็นสิ่งที่ควบคุมสังคมนะเพราะวัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของคนนะครับอย่างเช่นพวกอาหารเนี่ยเห็นไหมเห็นอาหารไทยไหมครับน้ำพริกปลาทูผัดสตอกุ้งสดนะครับไก่ทอดไก่ย่างนะเนี่ยอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอก เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ ช่วยหล่อหลอมในบุคลิกภาพของเรานะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีบุคลิกภาพของคนเนี่ยใกล้เคียงกับคนที่อยู่อาศัยด้วยกันนะครับเช่นคนที่พูดเพราะนะครับนะเพราะพ่อแม่เนี่ยพูดเพราะนั่นเองนะครับบางคน พูดคำหยาบแต่ก็ไม่ได้ฟังจากพ่อแม่ที่พูดคำหยาบนะครับเขาอาจจะได้ฟังจาก YouTube ช่อง YouTube บ้างไปฟังในกลุ่มโซเชียลบ้างไปดูจากละครบ้างนะครับเพราะปัญหาส่วนใหญ่มันมาจากละครมันมาจากภาพยนตร์ นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างล่อแหลมนะครับนะ ล่อแหลมนะครับไปเรื่องไปเกี่ยวกับพวกการมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นการสร้างอะไรสร้างสิ่งที่มันไม่ดีครับให้กับเด็กนะครับ ต่อไปนะครับ การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ตัวอย่างเช่นนะครับนี่ คำว่าค่ะค่ะนะครับคำไทยง่ายๆนะครับมาเขียนให้ถูกกันนะ เนี่ยเป็นการปฏิบัติให้ถูกต้องนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการอนุรักษ์นะวัฒนธรรมไทยการเข้าร่วมกิจกรรมครับนักเรียนนี้กิจกรรมอะไรครับเนี่ยนักเรียนรู้ปะ เห็นไหม มาแล้ว
งานบวชหรือเปล่าคะ
ขอโทษจากมือไปโดน อันนี้น่าจะเป็นงานบวชนะครับเพราะว่ามันมีร่มเห็นไหม นี่ ร่มอยู่นี่ นะแต่ถ้าหากว่าหลายคนเห็นแบบนี้ก็จะคิดว่าทอดผ้าป่าใช่ไหมครับ ต่อไปครับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยว้าว กำลังดังเลยคนนี้ ใครอ่ะ ใครครับนักเรียน
พี่ลิซ่า
ครับลลิสา
พี่ลิซ่า
เฮ้ยรู้จักได้ไงอ่ะเขาคือใครอ่ะลูกใครคือเขาคือใครคะ นะ
เขาคือคนไทย
เขาคือ
เป็นศิลปินเกาหลี
ศิลปินเกาหลีเหรอ
เขาเป็นศิลปิน
เป็นศิลปินเกาหลีเหรอ อ๋อ
คนไทยแต่ไปโด่งดังที่เกาหลีค่ะ
อย่างนี้ถือว่าเป็นการเผยแพร่
เขาเป็นคนไทยด้วยนะครู
เขาเป็นคนไทยไหมลูกหรือคนอเมริกัน
เขาเป็นคนไทยครับครู
เป็นคนไทยค่ะ
ไทยแท้ด้วยครับ
เป็นคนไทย
คนไทยแท้เลยไหม
ใช่ครับไทยแท้
แท้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูให้ดูนิดนึงนะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวครูให้ดูนิดนึงว่าใช่คนเดียวคนนี้เปล่า
ที่ไทย
พอดีเปิดไปเจอคลิปอยู่อันนึงเป็นคลิปไวรัลครับดัง
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도
ใช่ไหมครับคนนี้ไหม
태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. 랄리사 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 하늘 위 당당해. 랄리사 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 저들은 날 원해. 랄리사 랄리사 랄리사.
Catch me if you can. Lalisa, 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 Lalisa.
อ่า ใช่ป่ะคนเดียวกันป่ะ คนเดียวกันไหมครับ
คนละคน
คนเดียว ฮะ
คนข้างบน
ใช่ไหม คนข้างบนหรือคนข้างล่างครับลิซ่าเนี่ย
คนข้างบนครับบน
คนข้างบนค่ะ
ทำไม <laughs> ทำไมอ่ะ
ค่ะ ข้างบนครับข้างล่างไม่ใช่
อ๋อข้างล่างไม่ใช่นะอ้าวเมื่อกี้เขา cover ได้เก่งมากเลยครับเหมือนลิซ่าไม่มีผิดเลย นะครับแต่เป็นลิซ่าที่อยู่ในดงยางครับอยู่ในท้องนานะครับ นะนี่คือการเผยแพร่วัฒนธรรมนะครับ
ใช่อีสาน
แล้ว ลิซ่าเขาเป็นคนจังหวัดอะไรครับนักเรียนพอรู้ไหม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ
บุรีเขาเกิดที่บุรีรัมย์
เกิดที่บุรีรัมย์เหรอ
บุรีรัมย์
อ้าวแล้วชื่อเล่นเขาชื่ออะไรอ่ะเขาชื่อลิซ่าเลยเหรอ
ก็ลิซ่า
ไม่
ชื่อ
ไม่ครับ ชื่อเล่นเขาชื่อป๊อกแป๊ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชื่อปอกแป๊ก
เอาแป๊กแม่แป๊ก
เอออ้าวโอเคเขาชื่อเล่นชื่ออะไรนะเขาชื่อ
ป๊อกป๊อกแป๊ก
ลิสาเปล่าครับ
ป๊อกแป๊ก
นักเรียนชื่อลิสา
ไม่ใช่
อ้าวโอเคครับเมื่อกี้โอเคนะ
สาชื่อจริงเขาครับครู
อ๋อเดี๋ยวครูต้องไปค้นหาข้อมูลแล้วตอนนี้ตามเด็กๆไม่ทันแล้วเนี่ยดูแลวัฒนธรรมครับดูแลวัฒนธรรมนะครับ
ดูเป็นบิ้งกันครู
ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะมาดูกันนะครับเพิ่มลาบอย่ากดอย่าเขียนนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ของชาวบ้านนะครับเฮ้ยนักเรียนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครูขอดู อีกหน่อยดิว่า พอไหมไม่ทันแล้วครับ ถ้าสอนอีกทีหนึ่งไม่ทันครับมันมีเกือบ40สไลด์ครับ โอเคครับงั้นเอาแค่เรื่องจบที่การอนุรักษ์นะครับ เดี๋ยวมาดู งานพร้อมกันดีกว่า นี่อ่ะ ถูกหรือผิดนะครับข้อหนึ่งนี้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับนักเรียน ดูตามครูนะเดี๋ยวครูขยายให้ก่อนนะครับ <coughs> ไม่ต้องรีบอันนี้นะครับ แป๊บ ได้ใหญ่ เห็นปะ เห็นบอ นี่ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยและแนวทางในการปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมเสมอใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเค ตอบว่า
ใช่
ใช่โอเคต่อไปครับฟ้าและนิรินช่วยกันดูแลโบราณสถานให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด
ใช่
ใช่หรือ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะ ใช่หรือไม่ใช่ ตอบว่า
ใช่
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 นะครับอาคินเข้าร่วมกิจกรรม
ใช่
ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
ใช่
ต่อนะครับนักเรียน โตโน่ โตโน่โง่มาจากไหนวะโตโน่ โตโน่กับนิชาพากันลักลอบขุดโบราณสถานไปขาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
หรือถูก ผิดหรือถูก
ไม่ใช่
ก็ตอบว่าอะไร
เพจเพจ
ผิด
ผิดเวียนำดินสอสีไปเขียนที่กำแพงวัดอะครับ
ผิดครับ
เพจ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เรียน
ใช่
ตรงนี้แก้ไขหน่อยนะตรงเนี้ยเป็นคำว่าขีดนะครับ เป็นคำว่าขีด ขีด นะครับแก้นะเป็นขีดนะ ขีดเขียนนะครับ ขีดเขียน ขีดเขียนที่กำแพงวัด โอเคครับต่อครับนักเรียน ต่อนะครับต่อไปครับ เอา คำว่าเขียนตกลงมาโอเคครับต่อไปครับสุดาทำบุญใน วันสำคัญต่างๆถูกหรือผิด
ถูกครับ
ถูกดิวแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยทุกวันศุกร์ ถูกหรือผิด
ถูก ถูกค่ะ
ถูกสุขุมได้มีการเผยแผ่วัฒนธรรมให้แพร่หลายทั้งในประเทศและนอกประเทศ
ถูก
ถูก
ถูกครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยลิซ่าถือว่าเป็นการเผยแพร่ไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกครับ
เป็นการเผยแพร่นะครับวัฒนธรรมเดมี่พูดภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
เออไม่ใช่ถูกครับ
ถูกครับ
ถูกหรือผิด
ถูกครับ
ถูก
แพรวาชอบส่งเสียงดังเวลาไปทำบุญที่วัด
ถูก
ผิด
ไม่ห้าผิด
ผิดหรือถูกครับ
ผิดครับ
ผิด
ผิดนะครับโอเค โดยสรุปนะครับวัฒนธรรมเนี่ย นะเดี๋ยวคุณจะสรุปเลยนะครับว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ เขาเรียกอะไรมันเป็นตัวตนของคนไทยอะครับนะมันเป็นตัวตนของคนไทย ที่ สามารถที่จะเก็บรักษานะครับวัฒนธรรมที่ดีงามเหล่านี้ไว้ อย่างนักเรียนเชื่อฟังครูนะครับ นักเรียนตั้งใจเรียนในเวลาคุณครูสอนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเช่นเดียวกัน นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมนะ วันนี้เลยไม่จบสไลด์สุดท้ายเลยนะครับ เวลาไม่พอนะ เดี๋ยวงานคุณครูส่งให้ที่เดิมนะครับ ส่งให้ที่เดิม แล้วก็